สวัสดีครับพี่น้อง ถึงรีสอร์ทแล้วนะครับ ดูรีสอร์ทไร่อรุณวิส
เร็วๆ ไม่มีของอะไรไหม พี่เขาจะถามเนี่ย
ฉันเอาไปใส่รถเรียบร้อยแล้ว นี่คือ
ไม่เยอะหรอกครับ
มากับพระเอกวัดกับหลาย
หิ้วได้อยู่
ๆ คนแล้วก็สุสายใยออมแอม
โกตัวคนไปซักเหรอ ตุ๊กตาไปทำอะไรโกด
โอ้โห สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่
โอ้ยหนายังว่าล่างหลอนอยู่ ไร่อรุณวิทย์
ไร่อรุณรีสอร์ทโดยการนำเที่ยวของไกด์เอ่อชายแท้
มวกเหล็ก กิติ กิติ หม่อมราชวงศ์กิติ หม่อมราชวงศ์ศาสตราจารย์ดอกเตอรแพทย์หญิง
เออ
อสมอพปร
กยศกพอสลนและสปช
คยบ
คือไรเธอวะ
เออหลายตำแหน่งไง
เนี่ยเนี่ยเคลียร์
เออ
แม่นยังอีก
ก่อน ไปซ้าย
คืออะไรอ่ะ
มาลิ
จะเอาลูกไปไหน
มาลิ
หนาคือคือกันแต่สู
มึงคิดว่าไปขนตุ๊กตาอยู่บ้านลูกกูมาเบิ่งสองตัวนี่กูเงินหลายนะฮะ
ขอบคุณที่พักดีๆจากคุณลุงบุญมา
จังไดเรียก
คุณลุงบุญมาด้วย
ด้วยเจ้าเดิม
อาหาร
ไปเบิงไปเบิงไปเบิง
รีสอร์ทนี่
นี่มาฮอดนี่นี่นี่
นี่คือหลาย ๆ
ดูน้ำตกด้วยค่ะ
คือบอกเลยว่า
นี่
ดีมาก
วันนี้เรามากันเยอะนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งแล้วก็เยอะอ่าออมแอมที่สู่
ว้ายวัวขายขาไขว่ห้างก็ได้ด้วย
นี่เธอมาดูตรงนี้วัชเธอมาดูตรงนี้
อู้ตรงนี้แบบเลิศ
อันนี้ที่เราจะพาที่ตอนเย็น
อันนี้คือ อันนี้คืออันนู้นนะ อันนั้นอันนี้ฝั่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่กดมึงหลบเลย กูจะเอาวิว กดมึงหลบเลย
กด อันนี้ฝั่งอันนี้จะบอกว่าสระบุรี
สวยมาก
ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นคือโคราชนะ โคราชจังหวัดนะ อันนี้สระบุรี
ใช่เหมือนไทยลาวเหรอสะพานไทยลาวเหรอ
ใช่ ใช่นู่น อันนั้นอยู่มานะอยู่ภาคอีสานนั่นน่ะ
เอไอ้นี่หน่อยแบบอันนี้หน่อยจะทำหน้าปก
อ้า
เออหมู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 แดงหมูแดงหมูแดงหมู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 
แม่นะตอนแหลปะ
เธอมาดูวัด
หมูแดง
เธอมา
วิ
หมูแดง
ดู
พัดน้ำ
อุ้ยสวยจังเลย
ตอนไม่ตอนนั้นฉันมากับครูเอน้ำยังไม่เยอะ ตอนนั้นน้ำน้ำฤดูแล้ง
โอ้ยมันไปเล่นนี่โอ้ย
ตอนนี้ก็น่าเล่น
โอ้ยที่เราไปเล่นกันตอนนั้น
สวยไหม
นี่นี่นี่เอามาหมูแดงหมูแดง
พอวาดเบิง
เจอเลย
ตาไหลน้ำอุ้ย
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์กว่าที่คิดเนาะ
เพอร์ไซส์มากเลย
โอ้ยเซอร์ไพรส์
อ๋อเหรอ มันไม่มี
เอาอันนี้
วันนี้น้องมานีก็มาโอ้ยมานะ
จระเข้ใช่ไหม มันไม่มีจระเข้ใช่ไหม
อะ
เดี๋ยวพ่อจะพาพายเรือ
เนาะเนาะ
ตรงนี้เอ้ย
ขอบคุณนะฮะ คุณลุงบุญมาด้วยสำหรับที่พักดีๆ วันนี้ก็คือนะฮะแนะนำมาโดยครูเอ แล้วก็ขอบคุณอ่านี่คือไร่อรุณวิทย์นะครับ
พ่อวัดทำไมเราไม่มี
พายหนาโปงให้พ่อนะ
พ่อวัดเรามีสปอนเซอร์ขอบคุณที่พักหรือยัง
ยัง
ของเราเหรอ
เดี๋ยวจะมีอยู่ เดี๋ยวไลฟ์จะไลฟ์สด
อันนี้มันสิลอกลงน้ำนี่ลูกล่างก่อนเด้อลงน้ำมันสิไหล
เอาห้องกับว่า
เราเล่นตรงนี้
เออ
เราไปเล่นตรงนี้แล้วเราก็จะออกมา
เอานั้น แล้วก็ไหลไปกับน้ำไปเลย
อุ้ยทำไมตรงนี้มันดู
ก็
ตรงนี้ตรงนี้มันเล่นได้ใช่ไหม
เล่นได้เบิร์ด
เอาห้องกับพายเรือไปไงอ่ะมันมัน
นี่ไงนี่ไงอุ้ยมีเรือด้วย
เรือคายักด้วยอ่ะ
นี่นี่มันมีมันมีอันนี้ด้วยเนี่ยที่เล่นแบบเป็นแพด้วยกัน เออ อันนี้ฤดูน้ำเยอะนะฮะมันน้ำก็จะมาอย่างนี้
ผ่านบรรยากาศก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเล่นเรา
อ่าฮะแค่ได้ยินเสียงน้ำตกมันก็แบบรู้สึกสดชื่นรู้สึกผ่อนคลายแล้ว มาเราจะพาไปดู
เดี๋ยวจะ
แม่จะโดดลงเหรอแม่
ไม่ใช่ ขอบคุณคุณลุงบุญมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวก็คุณลุงบุญมาให้สั่งอาหารด้วย เดี๋ยวจะสั่งไว้กินคืนนี้
อ๋อ วันนี้คุณลุงบุญมาจะเลี้ยงอาหารเย็น
เลี้ยงอาหารเย็น
วันนี้วันหยุดพักผ่อนเราครับ
เดี๋ยวเราจะได้นั่งกินข้าวเย็นตรงนี้
เราจะนั่งเรือ ใช่ไหมเรานั่งเรือกินข้าวเย็นใช่ไหมเราจะลงเรือกันอ้าวเรือสำราญ
เดี๋ยวมาพายได้
ไหน
นี่ไง
ลำลานอยู่ไหน
ตอนที่ตอนนี้ไม่ใช่หน้าน้ำอ่ะน้ำมันน้อยใช่ไหมหน้าร้อนอ่ะ
เออ
น้ำไม่น่าเล่นแล้วตรงเนี้ย
อันนี้หน้าอะไรนะหน้ารอแต่เนี้ยน่ารักอ่ะ
หน้าหนาว
อันนี้ก็ลุ
เอานะเคลียร์ดู
เอ้ยออกมาก็ได้
สัตว์เอ้ย อ่า ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ภาคอีสานนะฮะทุกคน ตอนนี้ เข้าสู่ภาคอีสานแล้ว
ไปต้องไปห้องก่อน
เราจะพาไปดูห้องนะครับทุกคน ดูห้อง เรามีรถส่วนตัวนะฮะ มาเร็วๆ มาเร็วๆ มาเร็วๆ
เอาแล้วนั่งรถกอล์ฟเหรอ
feel รัก luxu
ดีแท้ข้าง
ไม่
มีกี่คันนี่
ไหนอ่ะ
ไม่ใช่รถกอล์ฟนะคะ
เพราะวัดอันนั้นคันใคร
โกรธ แทนที่ว่าอยู่ตรงนี้ มาคันนี้แล้วคันนู้นมานะไปคันนู้น
เอา มานะมานี่ลูก
ห้องพวกเธออยู่กันสามห้องติดกัน
เอาเหรอ
มีคนสารแนอีกแล้ว
เย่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 มานะมา
บอกว่าไปทำไมตุ๊กตา
อะไรนะครับศูนย์หกศูนย์เจ็ดครับพ่อ
แม่มาเข้าห้องน้ำ
แม่
อันนี้ไป
เอาเบอร์ห้องมา
ว้าวเดี๋ยวนะพ่อแป๊บนึงครับ
อันนี้ เออ ย้ายหาย
อีปามี่ถึงนู่นแล้ว อีปามี่อ้อมไปบักไกลเองดิ
แมน
อ้อมไปบักไกลได้เคลียร์ที่ยางขาวมาข้าวเดียว
เดี๋ยวรอรอก่อนนะครับ เดี๋ยวรออีกคน
นี่ในของนี่ของเรานี่นี่น้องอีกนะ นี่
น้องไหน
นี่ไงปามี่ไง
เอาซ้ำดีนี่นะ
อ๋อ
ที่ไปรับอีผู้ชายคนนั้น
เอาแต่ว่าต้องเอาของอยู่ดีแม่ ของก็จะปาไปทีหลังใช่ไหม
ของอะไร
ของเราต้องเอาไปด้วยเลยไหมครับ ต้องเอาใส่รถประกอบไปด้วยเลยใช่ไหม โอเคครับครับ
ใช่ค่ะเราอยู่คันนี้
ก็มีแต่ปั๊มมี่ แล้วก็จะเอาของนิดเดียว นะครับอ้าว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอาแม่ถือกล้องหน่อยเอาของมาใส่รถก่อน
แล้วทำไมพวกหนูอยู่ไกลจังเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไกลนี่เนี่ยเลยนู่นน่ะหลังนู่นน่ะ
โอเคค่ะไม่หนูอยากจะรู้เพื่อนหนูขน ขนอะไรกันมาเยอะจังอ่ะ ขนอะไรกันมาเยอะจัง ไม่แล้วอ้อมรถทำไมไกลก็มาอยู่แค่ตรงนี้
นั่นไงทำไมเรามาไก
โอ้ยก็บอกอย่าพึ่งใจเย็นๆ มีอยู่คนเดียวเลยเรื่องมาก
อีอ้วน
พ่อใหญ่มดนั่นแหละ พี่มดไปดูให้หน่อยไปถ่ายดูให้หน่อยเรื่องของพี่
ผ้าห่มคะ
คุณลุงบุญมา
คนมาทำไมผ้าห่มคะ
ฉันก็ไม่รู้
ในนี้ก็มีเยอะแยะเลย
ไปเก็บเนี่ยรถเธอจอดอยู่เนี่ยค่าไปเก็บก็จบละ
เออ ไม่ตอนไปเกรงใจแกแล้วก็ช่วยกันขนไปเอง
โอ้ ย
โอ้ เอาผ้ามาเหรอ
นี่ดูดิดีมากเลย รถจอดอยู่นั่นไม่เห็นรถเหรอ
ครูเอมาดูนี่ครูเอ
ไม่ดูฉันรีบไปเธอฉันจะไปห้องฉัน เห็นไหมนั่นแหละรถเธอจอดอยู่ไม่เห็นเหรอ
ฉันชอบมากเลยบรรยากาศเนี้ย
โอเคเนาะอ่ะเอาขนของลงก่อนเนาะฉันจะไป ฉันจะเข้าห้องฉันบ้าง
เราจะไปไหน
ขอร้อง
อ่ะ
เสร็จยัง
ชัดช้าอยู่ได้
ไม่เดินไม่เดิน
อ่ะ ไล่อรุณวิชค่ะมาได้เลยค่ะ
เฮ้ยขอบคุณ ไม่ ขอบคุณมากเลยคุณเอคุณเอจัดสรรนี่ได้ดีมาก
ไล่อรุณวิทย์นะครับ อรุณ
เดี๋ยว
เลยห้อง
วิทย์นะครับ
ตอนเย็นจะเลี้ยงข้าวด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณเอ
เอ
ตอนเย็นมีเลี้ยงข้าวด้วยโอ้โห
ที่จ่ายให้เด็กๆนะคะ
อเลี้ยงข้าวด้วยนะครับ
นะครับผม ต้องขอบคุณคุณลุงบุญมาด้วยนะครับผม
ราคาพิเศษราคาพิเศษเฉพาะ
เออ
เออ
แต่ตอนเย็นจะเลี้ยงข้าวค่ะ
อืม
ข้าวเปล่าคนละจานพร้อมกับน้ำปลาพริกคนละถ้วย
กับน้ำพริกกะปิ
นี่นะครับผมว้าวนะครับ
อ่ะเราเสร็จแล้ว อ๋อ เราต้องไปทางนี้ใช่ไหมครับ
ไปแล้ว
อันนี้คุณพี่บัสสิริ
บ้านเราอยู่นั่น
เราต้อง
น้องมานะอยู่ตรงนู้น
มาส่งแค่
ต้อง
นะครับ
นี้นะ
รอนี่ก่อนรอรถคันนั้น
อันนี้นางเอก
ไม่
ออกก่อน
ออมแอมมาได้แสงทองกับพี่สุสายใยนอนอยู่ตรงนี้นะครับ
ขนมาทำไมอ่ะเนี่ยตั้งเยอะอะ
ส่วนพระเอกอัคศิวัน
อ๋อก็ให้เขาขนมาเถอะเพื่อความสบายใจเขา
ไม่แต่รถเขาอยู่ตรงนี้ รถเขาอยู่นี่
ปล่อยชะนีเข้าป่า
ก็ไม่เป็นไรดีกว่าเดินข้ามมาขนมาเองไง
อันนี้นะครับ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับโอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม
อันนี้เป็นไร่แบบว่า
สำหรับ FC สาวน้อยนะครับ FC วิบหมอแกนเพื่อนหมอลำ
แม่แม่หนูเพิ่งรู้นะว่า
รีบขนเถอะขอร้อง
เออคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนนะครับพี่น้องฝากกดติดตามด้วยนะครับ ว่าเราจะ
แม่
แป๊บนึงนะขอพิสูจน์กับพี่ออมแอมเต็มกระบะเลย
ไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมปามี่ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องครับ
ขนฮอนหมอนทั้งหกมาก็เลยงงว่าขนมาทำอะไรก่อน
เออ
แม่ แม่หนูเพิ่งรู้ว่าทายาทหนูเป็นทายาทที่นี่
แม่แม่
อะไรแม่
นี่เหรอลูกท่านทูตที่หายไป
ใช่เขามาเซอร์ไพรส์หนูนะวันเนี้ย
เคลียร์ข้างหลังก่อนตุ๊กตามาทำไมอ่ะแม่
เออช่างมันเถอะ
แม่
มันขี้เกียจขนไม่ขี้เกียจขนเรื่องของมัน
โอ้ย
มึงดูนะเคลียร์จะหน้าก่อนยังไม่ล้างเลยเอาไว้จะจันเย็นหรือเปล่า
เออ เฮ้มอันนี้เรารอนะครับ
ส่วนมานะกับ
พี่
เทวะ
น้องมานะกับพี่เอ้ยนกก็พนก
พี่ พี่ไม่ต้องไปช่วยเขาพี่ช่วยหนู หนูเยอะกว่า ไม่ต้องไปช่วยเขา เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวมากินเดี๋ยวก็ต้องเดินออกมานี่หมด
น้ำตกจิตสาวน้อยขอบคุณคุณลุงบุญมานะครับ ขอบคุณคุณลุงบุญมานะครับที่อ่าสนับสนุนนะครับ ผมอ่าสำหรับที่พักกับอาหารเย็นนะครับสำหรับพักแรมในคืนนี้นะครับ ผมอ่าวันนี้นะครับเราพักผ่อนให้เต็มที่
ไล่อรุณวิทย์ไล่อรุณวิทย์
ไล่อรุณวิทย์นะครับมาได้นะครับผมมวก
มวกเหล็กมวกเหล็ก
มวกเหล็กอ๋อมวกเหล็กสระบุรี
เหล็กนะครับ
ใช่ใช่
มวกเหล็กสระบุรีนะครับผมอ่าห้องก็ในราคาพิเศษพิเศษเลยนะครับผม
มันไม่เห็นค่ะ
มวกเหล็กสระบุรี
มันไม่เห็นค่ะ มันเห็นแต่เงาค่ะ อาจูโทรมา
รับสิ
เดี๋ยวก่อนแม่หนูถ่ายคลิปอยู่
นี่นะครับเราก็เดินทางไปแล้ว ไปแล้วนะ
ไปแล้วจ้า
บ๊ายบายอุ้ย
คือสวยมาก
แรงจังกระตาปากกระตาผู้ผู้ใดนี่
เอากู
เฮียทีนี่
เอารับสายอาจูนะคุยเลย
คุยกันบรู้แล้วว่าอยู่ไหน
เอากับคุยไปก่อน
ว่าพูดเบาถามพี่เปาฮัลโหล
เอาจอดไว้หันก่อน ลูกขามมาก่อน
จอดรถแล้วข้ามเดินข้าม
ข้ามข้ามสะพานมาตรง
ข้ามสะพานมา
ตรงไอ้ตรงนั้นอ่ะตรงมันหน้าหน้าแคนที่หน้าฟอนต์อ่ะ
หน้าฟอนต์ นี่ไงเอกา
จองไว้แล้วแม่นบ่ครับ
ฮะ
ใน
จองไว้แล้ว จองไว้แล้ว จองไว้แล้ว
บอกเขาว่าจั่งใดครับ
แบบพี่น้องเอ้ยน้ำตก
จริงๆก็ไม่ไกลนะคะตอนไปเราเดินมาก็ได้จริง
อ้าวจริงๆก็ ก็เมื่อกี้พวกพี่กันเพิ่งยางมาเมื่อหันเนี่ยแม่หนูไม่เดินนะ
ถึงแล้วน้ำตกเรานะครับ
บอกฮะเนี่ยเนี่ยพอก็ห่อนห้อง
มันก็หอดของพัก
บอกว่ามาด้วยกันนี่แหละ เดี๋ยวเขาไปรับ
เดี๋ยวรถจะมีรถไปรับ
อาจูอาจูนข้ามสะพานอันเอาของมาไว้หันเลยเดี๋ยวเพื่อนไปหับ บอกว่ามาด้วยกันนี่แหละวางสิจบ
โอเคครับ
จ้า
โอเคครับเดี๋ยวไปน้ำตกนะครับเดี๋ยวจะพบพอกันไหมด้วยครับผม
กดกดเอาลงให้หน่อย กดเอานี้ลงให้ลูกท่านทูตหน่อยได้ไหม
พูดอะไรอ่ะ
ขี้ทูตเดี๋ยวน้องมาอีกสองคนนะครับโอเคครับ
อู้ห้องดีมาก
ขอบคุณคุณลุงบุญมานะครับ
ๆแม่ดูด้วยอืมขอบพระคุณคุณลุงบุญมามากๆเลย
ใช่ครับผม
นี่ไง แม่ก็กับอีกดก็นอนเย่ๆกันอยู่ตรงตรงนี้
มาถ้าแม่หนูขอนอนเตียงนี้ได้ไหม
แม่หนูนอนเตียงนี้ค่ะ เพราะหนูนอนกว่างหนูนอนเตียงนี้ค่ะ
เรานอนด้วยกันอยู่
เปาเปา
ไม่อีปามนอนห้องน้ำค่ะกูนอนตรงนี้
เปามาดูนี่
หนูนอนนี่
อุ้ย
แม่
ครับเปา
ปาดคุณแม่อะไรอ่ะ
บรรยากาศดีมากเลย
ปาด
ถ้าอยากมาพักผ่อนแถวมวกเหล็กนะคะ แล้วก็ใกล้กับน้ำตกด้วย
น้ำตก
ใกล้เจ็ดสาวน้อยใกล้อะไรใกล้หมดเลย
แม่ตรงนี้ก็โดดลงได้นะ
แต่แม่ได้นะ
ใส่ผ้าถุงแล้วก็โดดลงเลย
ตีโป่งเหรอ
ตีโป่งอุ้ยแม่อุ้ยแม่สาหร่ายทะเล สาหร่าย
ไล่อรุณวิชนะฮะรีสอร์ท
ไลอารุณวีด
รีสอร์ทไล่อรุณวิชนะคะถูกแล้วก็บรรยากาศดีมาก
มวกเหล็ก อ่า อุ้ยโทรหาแม่แดงดีกว่า
ฟังเสียง
ให้แม่แดงมาหาตอนเย็น
ปกติเราไม่เคยนอนมานอนฝั่งนี้เนาะเรานอนจากฝั่งนู้น
แมนแมนแมน อย่าอย่า
ฝั่งไม่อะไรนะ
อย่าอย่า
ขนาดฝั่งนู้นยังใหญ่
ใช่
ห้องหนึ่งคือนอนได้ทั้งครอบครัวก็มี
อ่า
โอ้สะดวกสบายมาก
เลิศไหมล่ะลูกปาล์มลูกปาล์มก็มันมีสามเตียงลูกปาล์มก็นอนตรงนี้ไงลูก
ดีมาก
นอนพื้น
ดีมาก
ไม่ให้อีปาล์มนอนพื้นนะนุ่ยออกมาข้างบน
โอ้โห โอ้โห
แล้วดูนี่ เตียงเสริม
มันมีเตียงเสริมให้นี่
ใช่
แต่มันเรามีคันแค่นี้ไง เราต้องเสริมด้วยเหรอ
เอาก็ดีเดี๋ยวพี่ว่าเตียงเสริมใหม่
อุ้ย ไม่ไม่ถ้าใครไม่อยากออกค่าห้องก็มาเสริมได้นะ จริง
เออ
ใครอ่ะมันมาเกินไม่มีมันครบแล้ว
ไม่ไม่มันมันครบกันหมดแล้วมันครบหมดแล้ว
คน
เอาจริงนะท่านี้เนี่ยน้ำปืนน้ำมันอะไร
เห็นไหมล่ะเลิศไหมล่ะ
อืม
ตอนนั้นเรามากี่คนห้องนั้นนะที่เรานอนกันอะมีห้องแบบนี้ มีห้องแบบนี้นะ มีเตียงเสริมด้วยนะ แล้วก็มีห้อง
ไม่เขารู้ว่าเรามาเยอะเขาก็เลยเอามาเตรียมไว้รอ
ใช่เขาเขาถามสอบถามแล้วว่ากี่คนกี่คน
อืมอืม
หนูก็บอกว่าเราอยากนอนด้วยกันบอกลุงคุณลุงอยากนอนด้วยกันแกก็แต่โซนเนี้ยคือโซนใหม่ คือเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ ๆเลย
อืม
บรรยากาศดีมาก
นี่คือโซนใหม่นะสร้างเสร็จใหม่ๆเลยเปา
แม่หนูโทรหาผู้ชายก่อนนะ
ของสายใยก็เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ
เตียงมันเหลือ แม่เตียงมันเหลือเรียกผู้ชายก่อน
แล้วก็แม่แม่แล้วก็
แม่แม่เราต้อง เราต้อง feel ลูกคุณนะดูสิเราต้องใส่รองเท้า
ดูสิ โอ้แม่มันดีมากเลยอะ
แม่เราเป็นลูกคุณเท้านะเราต้องใส่รองเท้านี่ป๊อปรองเท้าอะไรนี่เขาเรียกว่าอะไร
ดีไหมล่ะ
ดี
โอ้โหคุณเอบรรยากาศดีมาก บรรยากาศนั่ง
นั่งอะไร ดูดิพูดดีๆโอ้ย
ปิ้ง ปิ้งจริง
ปกติ
จริงแม่
ปกติก็คือ ราคาก็ ก็ตามราคาเนาะแต่ก็ขอบคุณคุณลุงบุญมาที่
บรรยากาศดีบรรยากาศดี
สนับสนุนเนาะ
แต่ราคานี่มีหลายมีหลายราคามากเลยนะ
ขอบคุณ
อย่างอันนี้ของเราเป็นครอบครัวไงเขาก็
ถ้าห้องอย่างเล็กๆอย่างสุไซยก็ประมาณพันห้า
พันแปด
ใช่ประมาณพันห้าพันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
พันห้าพันแปด
อันนี้พันแปดอันนี้อันนี้สี่สิบห้า
อะไรสี่สิบห้า
เนี่ยห้องเนี้ย
รู้ได้ไง
ถามเขา
อ๋อถามแล้ว
ใช่
สี่พันห้าเหรอ
ใช่ อันนี้สี่พันห้า
ลดอยู่นะ
ลดได้ เพราะไอ้ตัวนี้เพราะเพราะไอ้คุณลุงเขาเอาน่าน่าจะเพียงเพราะเอามีมีตัวเสริมด้วย
เตียงเสริม
สอบถามราคาได้เลยค่ะ มีราคาเยอะแยะมากมาย
แมน
แล้วพรุ่งนี้มีสัมมนาด้วยเห็นลุงคุณลุงบอกพรุ่งนี้มีสัมมนา
อืม
ห้องก็จะเต็มเกือบหมด
หนูก็เพิ่งรู้ว่าพ่อแม่ทิ้งมรดกไว้ให้หนู หนูก็เพิ่งเซอร์ไพรส์วันนี้แหละ
ให้ใครนะแม่
ให้หนู จริงๆแล้วหนูก็เป็นลูกคุณเท้าอยู่นะ
ปกติแล้ว
ลูกท่านทูต
ไม่ปกติแล้วเป็นคุณปู่ผม
อ๋อฮะ
เออ
เป็นคุณปู่ผม
คุณลุงบุญมาเนี่ยเหรอ
ตรงเนี้ย
เจ้าของที่นี่เหรอ
ใช่ เพราะว่า
อ๋อ
พี่อ่าไอพ่อพี่เปาใช่ไหมเป็นเป็นเป็นอ่าเป็น
อ่ะคลิปนี้ไปซ้ำนี่พี่น้องมันบ่มีสาระครับผม
แม่แม่
บรรยากาศดีดีดี
แม่
คลิป
ไม่คือ
คลิปนี้ไม่มีสาระแม่แค่นี้แหละ
ไม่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 คือคือตามตรงเลย
ตัดจบ
คือคือที่ตรงเนี้ยถามถามว่าทำไมราคามันสูง เพราะว่ามันติด อันเนี้ยมันติดวิว
ติด เออติดวิวแม่
มันติดวิว
ฝั่งนั้นคือมวกเหล็กใช่ไหม
แม่แค่นี้แหละ แม่ตัดจบ
ถูกปะ
ใช่ฝั่งนั้นสระบุรี
ฝั่งนี้
มหานครราชสีมา
ใช่
แล้วชายแดนนะแม่
แค่ข้ามกันแค่ แค่ข้ามกันแค่นี้นะ
อ่าแต่แค่เนี้ยแค่ครึ่งเนี้ย
อุ้ยมีปลาพ่อมา
อ่าปลาฝั่งนู้นเป็นฝปลาฝั่งคนไทยนะ
เหรอ
ภาคกลางถ้าปลาฝั่งนี้ปลาฝั่งภาคอีสาน
อ่าฮะ อีสาน
ทางนู้นจะพูดภาษาไทยทางนี้พูดภาษาอีสาน
แม่แรงอยู่นะ
มันคุยกันรู้เรื่องไหมอ่ะ
เอ้าคลิปนี้ไปซ้ำนี่
อ่ะมีสาระไหม
เดี๋ยวจะไปสั่งอาหาร
มีสาระไหม
นี่
คุณลุงมาเลี้ยงอาหารด้วย
โอเค
จะไปสั่งอาหารเนาะ
โอเคค่ะ
โอเค
แม่มีสาระไหมคลิปนี้ มีอยู่นะ ก็ลงสปอนเซอร์
ห้องน้ำคุณหนูมากเลยนะ
โอ
สุดย้อด
ปาล์มก็นอนในห้องน้ำเลยลูกโอเคค่ะค่ะ
เอาหรือนอนในห้องน้ำก็ได้นะ ห้องน้ำหรูกว่าเตียงนอนอีก
นะครับโอเคค่ะ ค่ะ
อันดับแรกคือสัตว์.